โอเค สวัสดีสบีโตกับทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม ส้นตีทีวีนะ อืม ใน จี ที เอ Roleplay นะครับผม ของเซิร์ฟ แปด บิตเองนะ ก็เทไม่ตรงนี้ไม่ใช่อะไร กูมาเบิกรถนะ เออไปะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำงานขนองุ่นกันนะ โอเค ก่อนแรกก่อนขับรถไปที่องุ่นส้นตีนที่นั่นนะ ก็ต้อง mark ก่อน ใช่ นี่คือไปเก็บองุ่นนะ ไป แล้วก็ mark ตามไปเลย เดี๋ยวจะขับแบบไม่ก่อนะหรือหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ โอเคพอพอถึงตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บ มันจะให้เลี้ยวขวาใช่ไหม แต่อย่าไปเชื่อมัน ขึ้นมานี่ฮะ แต่ว่าถ้าเป็นมอไซค์จะเร็วกว่านี้นะ แต่มันก็เร็วกว่าไปทางโง่ๆนั่นอ่ะอุ้ย ระวังรถเป็นรอย ระวังรถเป็น อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห ก็เจ็บอยู่นะ ก็เจ็บอยู่นะ แล้วก็ฟลิปข้างไปฮะ เพราะถ้าไปตรงๆแม่งก็ปุ้งชนเลย มีคนเก็บด้วย โอเคลง ล็อกรถ เรียบร้อยปะแล้วก็ไปเก็บกัน สวัสดีครับ แล้วก็บอกพ่อตายสัตว์คุย <laughs> หยอกหยอก ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราจะกอคลิปนะเนี่ย วิธีเก็บก็ อย่างเงี้ย เนี่ยวิธีเก็บ เดินไปกดตัว E องุ่นจะขึ้นขวาล่าง เห็นปะ วิธีดูครับ เอฟ สอง ครับ อ่าองุ่นขึ้นสามสิบเจ็ด เต็มสองร้อยนะครับผม ได้ เดี๋ยวเรากอคลิปไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะ ดูสีองุ่นสองร้อยแล้ว ต่อไปก็ต้องเป็นที่ process นะครับผม หรือว่าที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ องุ่นแห้งอ่ะ เออ แล้วก็เปิดแผนที่ขึ้นมา แล้วมันจะอยู่ตรงนี้ อ่า นี่เลื่อนไป เป็นรูปองุ่นโง่ๆหนึ่งอันนะฮะ ไป เดี๋ยวเราขับรถกันต่อ ไปเลย
A few moments later.
โอเคก็เราก็จะใกล้ถึงกันแล้วนะ โอเค ตรงนี้ปุ๊บให้เลี้ยวซ้าย ชูควยไปหนึ่งที ฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวตอนเราโพสเสร็จนะ เราจะไม่กอคลิปแบบนี้นะ หรือจะกอดี ไม่รู้สิ ก็ไม่รู้ไอ้สัส ลงรถให้ล็อกรถทุกครั้งนะ แนะนำกดตัว ยู ล็อกรถ โอเค ปะ กระโดดขึ้นไป จริงๆอ่ะ มันเอาเก็บในรถได้นะ องุ่นอ่ะ สองร้อยอันอ่ะ ซึ่งรอบนึงเราขนได้ประมาณสี่ร้อยอันเลย ก็ตังค์ก็จะคูณสอง เออ แต่ว่ารอบนี้มันปิดปรับปรุงอยู่ ผมเอาของออกจากรถยังเอาออกไม่ได้เลย ชิบหาย ไป แล้วเราก็ดูเงี้ย มันค่อนข้างนานนะ เดี๋ยวเราจะกอดีกว่า หนึ่ง สอง สาม What? What the fuck? โอเค ตอนนี้ก็เสร็จกันเรียบร้อยแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปขายกันเลยดีกว่า คราวนี้จะไม่กอของแท้ ของแท้เลย กดตัว ยู เปิดรถ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะว่ารอบหนึ่งมันได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะเอาตังค์ไปฝากกัน ให้มันเหลือศูนย์ไปเลยนะ เออ เวลาหมอมาชุบก็ เออ นั่นแหละ ติดลบไป นะ <laughs> เฮ้ย ตำรวจกี่คนวะ ศูนย์ว่ะ กะจะปล้นธนาคารโชว์ซะหน่อยอะถ่อจิโก้จบละ ขอไปก่อนปุ๊บ โอเค ไม่มีใครหรอกมั้ง กดกดไว้ก่อน มั่นใจไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านยากเอา แล้วก็ฝากไปเลยนะครับผม สามเก้าเจ็ดหกสอง สามเก้าเจ็ดหกสอง ฝากไปเลย เหลือศูนย์แล้วนะ แล้วเดี๋ยวพอดู พอดูตอนเราไปขายนะฮะ ว่าเราจะได้ประมาณกี่บาทกัน กดตัว ยู เปิดรถ กึกกึก เสียงเสียงเขาเรียกเสียง กึกกึก ไป กดตัว ยู ล็อกรถอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ล็อกรถ โอเค เดี๋ยวมีทริคบอกนะครับ ถ้าสมมติเลือดเราไม่เต็มใช่ไหม เฮ้ย โหย สมมติเลือดเราไม่เต็มใช่ไหม เราเดินเข้าตรงนี้ ปุ๊บ โอเค ร้านสัก ใช่ ร้านสัก กดเข้าไปนะ แล้วดูหลอดเลือดข้างล่างดีๆ กดแค่ อี นะ ครั้งหนึ่ง แล้วก็กดอะไรก็ได้ คลิกขวาแนะนำ เรียบร้อยครับผม อืม เรียบร้อย ไปะแล้วเราเอ้ยลืมใส่หน้ากากเลย หน้ากากซานต้าคนนึงหัวเม่งอยู่หัวเม่งอยู่ดูดิ ห้องมาฟัก ไอ้เหี้ย ปาร์คอ่าซานต้ามาแล้ว ตึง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  ไป เราจะไม่ก่อลืมบอกให้ mark mark จุดจุดขายด้วยนะจะได้ดูแผนที่ง่ายๆหน่อย โอเคจริงๆผมไม่ mark ก็ได้หรอกแต่ว่าแนะนำแนะนำเขาเรียกแนะนำ เปิดไฟสูงไป ไฟพาหมักใช้ไม่ได้เหรอ ใช้ได้ปะ เออใช้ได้ ไม่มองทางด้วยโหดไปล่ะเอ็งคิดว่าโหดปะ แต่เปิดไฟไว้ดีกว่าเฟี้ยวๆเดี๋ยวคนดูมองไม่เห็นนะแล้วจะด่ากูเอาเป็นเฮียปิดไฟทำคุยอะไรสาดเย็ดแม่อะไรเงี้ย อู้ชุบอู้ชุบจะอ่าดิฟไปทีนึงถ้าไม่มีรถก็โชคดีแต่ไม่มีโอเค What the fuck What the fuck เอาไฟผ่าหมักดับเหรอ อ๋อแล้วเปิดไฟอยู่เนาะโธ่ปะโธ่ไม่เท่ไม่จิโก้เลยไม่เด็กแว้นเลยเนี่ยแหละตรงนี้เปิดได้ละ เชโคตรเท่อะเดี๋ยวไฟผ่าหมากเลย เยลโล่โคตรเท่อะ เปิดไฟเปิดไฟ เล่นเฮียเบรกครับตรงนี้เบรกนะไม่งั้นลอยขึ้นไปกระแทกหินโป้ง ไปดีกว่าเฮ้ยแก๊งแรคคูนนี่หว่าศาสตร์ ข้างล่าง ไปไปไป แล้วก็ ไปที่นั่นแหละแป๊บเดียว ก็อยากจะกอมากเลยนะ แต่เหมือนกับท่านผู้ชมเดี๋ยวแบบ แต่จะบอกว่าคลิปกูสั้นเกินไปอ่ะน้องๆ คนตายเมื่อกี้แต่เราจะไม่ช่วยเขานะ อืม เรารีบทำคลิป ไป ยาวๆครับยาวๆนานเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่น โยไม่อยากอยากเออกอเหอะดีไหมกอดีไหม หยุดแหมม ไม่มีอะไรคุยกับคนดูเลยเออก็ลืมบอกนะฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนนะไอสัตว์นะ ช่องส้นตีนทีวี you know fucking shit เข้าใจ you know you know ส้นตีนทีวี fucking shit หลอดอาหารกูจะหมดแล้ว fucking shit <laughs> เกี่ยวเฮียเอ้ยเกือบชน เชี่ยเหยียบมิดแล้วมันได้ร้อยเจ็ดสิบเองเหรอวะ พูดถึงยังไม่ได้แต่งเฮียอะไรเลย เอาอะไรมาก เฮ้ยรถมาฟุบสเต็ปลิกหลบเขาเรียกลิกหลบ ธรรมดาน้อง เฮ้ยเฮ้ยเจ้าโอ้โหยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฉียวไปทีนึงแต่อย่าลืมฝากระโปรงอะไรเบาไงมันเลยรถรถดูเบาขึ้น เลย อย่าไปทางข้างหน้าเลยมันก็ไม่ค่อยต่างกันหรอกพอๆกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยแอเล่นเล่นไอสัตว์ จะถึงที่ขาแล้วคนมาฟ้าชีส แล้วมันจะแหลกๆนิดนึงนะตอนเข้าข้างหน้าไม่ใช่อะไรนะคนถ้าสมมติมีคนเยอะๆมันจะเอารถมาระเบิดเล่นกันมันจะต่อยกันโนเนียเต็มเลยนะ แต่ไม่รู้มีเปล่า โหนั่นไงสัตว์เอ้ย โหยพูดไม่ทันขาดคำแต่มันก็ไม่แหลกนะ ก็คอมแรงไงเข้าใจปะ โอเคจอดตรงนี้ปุ๊บลงครับผม ไปโปรเซสกันล็อกรถด้วย ไปล็อกรถเอ้ยไม่ใช่ล็อกรถไปขายองุ่น ไปเลยวิ่ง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  องุ่นราคาขึ้นเถอะอย่าลดนะอย่าลดขอร้อง อ่ะอ่ะอ่ะ สี่ร้อยห้าสิบสามขึ้นห้าไอ้ขึ้นสามบาทเอ้ยไม่ใช่ไม่ขึ้นเลยนี่หว่าไอ้สัตว์ ก็ยาวๆนะก็ไป โอเคครับตอนนี้ก็ได้มา แปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท นะโอ้โห เจ็ดแหมโคตรเยอะไอ้สัตว์รอบหนึ่งเองอะเนี่ยถ้ามีสองรอบก็ประมาณอ่าแปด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 สิบหกใช่วะเออใช่ประมาณประมาณแสนเจ็ดนะฮะโหยน้องๆคิดเอาแล้วกันเอ้ย เออประมาณนั้นแหละไอ้สัตว์ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้รู้จักกลุ่มซานต้าหรือเปล่าถ้ายังไม่รู้ ก็ต้องรู้แล้วแหละก็ก่อนเนี่ย